วันที่ว่าเพชิโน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  สวีดาสวัสดีค่ะ คือดิฉันชื่อ นางสาวยองใยนะคะ เป็นคนรับใช้ของบ้านหลังนี้ค่ะ ทำงานมาสิบปียี่สิบปี เงินเดือน ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตามนั่นแหละค่ะ <coughs> เป็นคนชอบเป็นมิตรกับคนอื่น ไม่ชอบเป็นศัตรูของใคร ใครดีมาดีตอบ ใครร้ายมาร้ายตอบเป็นสิบเท่าเลยค่ะ <coughs> ชอบชอบหลงรักเจ้าของเอ่อเจ้าของบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นลูกชายค่ะ หลงรักมาตั้งแต่เขาห้าขวบแล้ว ตอนนี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีแล้วได้สักเตือเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ หน้าแบบนี้ วิทยศักดิ์ช่วยได้ เฮ้ยใครมาอ่านหนังสือพิมพ์แล้วทิ้งไว้ตรง